เรื่องราวที่หลาย ๆ คนตามกันนะฮะจำได้ไหมที่พี่ลูกหมีรัศมีออกมาแถลงการนะฮะแถลงข่าวเลยนะฮะแล้วก็มีการออกรายการต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับ
รุ่นพี่
อดีตนางงามรุ่นพี่ปอปา
อืม
ที่มีสามีเป็นนักการเมือง
อืม
ไม่ยอมใช้หนี้2 ล้าน
อืม
เซ็นเช็คเด้งออกมา2 ล้านบาทนะฮะแน่นอนเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาพี่ลูกหมีก็ได้เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อว่าพี่ปอปาเนี่ยนะฮะได้ออกเช็คจำนวน2 ล้านบาทนะเพื่อชำระหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินจำนวน2 ล้านโดยเจตนาที่ไม่ใช้เงินตามเช็คเด้งนั่นแหละพูดง่ายๆ
อ่
เออ
เช็คเด้งนั่นแหละ
า
พี่ลูกหมีเขาขึ้นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเอาขอดูพี่ลูกหมีหน่อยใน IG เช้าเมื่อเช้าล่าสุดเลยข้อความมีมะเมื่อเช้าล่าสุดเลยที่พี่ลูกหมีขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะล่าสุดแน่นอนเลยด้านคุณปูมันธนาหิมะทองคำออกมาละ
เอา
พี่ปูออกมาแล้วนะฮะรวมถึงคุณหานนะฮะคุณหานภักดีหานหิมะทองคำพร้อมกับทีมทนายนะคุณทนายประมาณนะฮะแล้วก็คุณทนายกิ่งนะฮะ เรื่องวัฒนวณิชนะฮะได้ แจ้งให้ผู้สื่อข่าวทราบว่าคุณปูมันธนาและคุณหานเนี่ยพร้อมทีมทนายความ
อันนี้ป่ะ เมื่อ
อันนี้แหละ
อันนี้
เช้า เขาเปิดให้ดูเขาว่าไงลูก
เนี่ย พี่ลูกหมีได้ยืมเงินไป2 ล้านลูกหมีนะขออ่านขอขึ้นจอหน่อย
ลูกหมีให้พี่ยืมเงินไป2 ล้านพี่ไม่ใช้หนี้แต่มีเงินไปจ้างทนายมาฟ้องลูกหมีจะเอาลูกหมีเข้าคุกเอาไงดีอันนี้คือที่
อันนี้พี่ลูกหมี
พี่ลูกหมี
ลูกหมี
โพสต์
ลง
โพสต์เมื่อเช้า2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอันนี้นะ
เมื่อเช้านี้ก่อนที่จะมาจัดรายการนี่แหละนะฮะแน่นอนนะคะก็อย่างที่ทราบกันนะฮะพี่ปูกับสามีคือพี่หานเนี่ยพร้อมที่ทนายความนะฮะได้เข้า
ค่ะ
ให้การตอบพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อนะฮะแล้วก็มีการแถลงข้อเท็จจริงพร้อมพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะต่อสื่อมวลชนและสำนักข่าวในวันที่4 กรกฎาคมก็คืออย่างที่บอกเลยว่าช่วงวันนี้ประมาณบ่าย 2นะตรงสน.ทองหล่อโดยมีประเด็นชี้แจงอย่างนี้ฟังดีๆทีละข้อนะจ๊ะ
จ้ะ
ข้อที่1ที่มาของมูลค่าหนี้เงินกู้ยืมที่คุณลูกหมีมีการ กล่าวอ้างนะฮะ2 ล้านบาทไม่ถูกต้องตามกฎหมายและไม่เป็นความจริง
พี่ปูบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เป็นความจริงนะ2คือพฤติการการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กำหนดยอดคิดสูง
ไม่เป็นความจริง
1,200% ต่อปี
เออ
นะฮะโดยมีการคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยเป็นรายชั่วโมงรายวันรายเดือนตามเอกสารตารางสรุปการโอนเงิน2ข้อนี้นะฮะและมีการเตรียมเปิดเอกสารประกอบเป็นแชทโต้ตอบระหว่างคุณปูกับคุณลูกหมีสลิปการโอนเงินกู้ยืมบางส่วนและตารางสรุปยอดโอนเข้าออกระหว่างคู่กรณีตั้งแต่ระหว่างเดือนกันยา 2566 ถึงพฤษภาคม 2567ในวันเดียวกันคุณปูและคุณหานก็ยังมีความจำนงที่จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดหลากหลายรายการด้วยนะ
อ้าว
อืม
ก็คือว่าจำนวนเงินอาจจะไม่ถูกต้องแต่มีการยืมเงินกันจริงแต่ว่าดอกเบี้ยมันแบบ
สูงเขาบอกว่า
มันสูงมาก
มันสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ใช่เขากล่าวอ้างว่าอย่างนั้นนะ
เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น
ในกรณีที่มีการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท เป็นที่เสื่อมเสียแก่ชื่อเสียงตนต่อวงตระกูลและผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการเรียกร้องดอกเบี้ยอัตราที่ กฎหมายกำหนดและเอาประโยชน์มากกว่าส่วนเกินสมควร
อืม
หลายกรัมหลายวาระ
อ่า
สูงกว่ากฎหมายกำหนด 30-40%
เขาว่าอย่างนั้น
ดอกเบี้ย
เขาว่าอย่างนั้นนะ
เนี่ยมันเป็นปัญหาของลูกหนี้กับเจ้าหนี้จริงๆที่เราเคยคุยกัน
จริง
ก็คือว่าลูกหนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงกรณีนี้อย่างเดียวนะลูกหนี้ไป ยืมเงินเจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็เรียกดอกเบี้ยถ้าสมมุติมันสูงเกินไปเราไม่ยืมก็ได้นี่ จริงป่ะ
เราแจ้งกันไว้แล้วไง
เออ หรือเราไปยืมแบบว่าในส่วนที่มันถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ
ไปเลยอันนั้น่น่ะ
ใช
แบบนั้นดีกว่า
จะได้ไม่มีปัญหา
จะได้ไม่มีปัญหา
และพอมันเกิดเป็นอย่างนี้มันกลายเป็นประเด็นเลย
อืม
ทนายฝั่งพี่ปูบอกว่าการเปิดเผยข้อมูลทำให้คดีพลิกอย่างแน่นอน
อ้าว
อืม
เป็นอย่างนั้นไปอีก
อ้าว
เออ
ยังไง
อ้าวแล้วทางฝั่งพี่ลูกหมีว่าไง
อ่า
ด้านทนายฝั่งนะฮะทนายเดชาฝั่งพี่ลูกหมีก็ได้แชร์โพสต์ที่พี่ลูกหมีพร้อมแคปชั่นว่านี่อะไรนะ
คดีไม่พลิกหรอกครับ
เชื่อผมเถอะ คดีไม่พลิกหรอกครับ
เอาแล้ว
คือเขาก็มีฝั่งทนายประมาณเขาก็มีเขาก็มั่นใจฝั่งทนายของพี่ลูกหมีเองเขาก็มั่นใจ
อืม
ต่างคนก็ต่างมั่นใจแล้วเป็นทนายเก่งทั้งคู่
อืม
มาเจอกันหน่อยอย่างนี้เหรอ
อืม
อืม
แต่ประเด็นก็คืออย่างที่บอกว่า เราขอพูดถึงเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องนี้
อ่าดีกว่า
อย่างที่แม่พูดเลยว่าตอนเราจะยืมอ่ะ
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าเนี้ย
ดอกแพง มันดอกแพงแบบว่าติดเพดานเลยแม่ยืมไม่ไหวแล้วแม่คืนไม่ไหว
แล้วมีอีกแบบนึงด้วยนะแม่ตอนเราจะไปยืมอ่ะ
อ่า
เราเสนอเอง
เออ
ยอมจ่ายเท่านี้ก็ได้ดอกเบี้ย
เออ
นี่เราพูดเรื่องอื่นนะสมมุติ
เพราะว่าเราอยากใช้ตังค์ละ
เราอยากได้เงินอ่ะเราอยากเอาเงินไปหมุนจะไปทำธุรกิจนั่นนู่นนี่อ่ะแพทพี่ยืมแพทก็ได้คนอื่นจะให้แพทดอก120เดี๋ยวพี่ให้มากกว่านั้นแล้วกันขอเอาเงินมาก่อนเอามาหมุนก่อน
ก็ใช่ เอาก็ใช่ เราถึงยอมให้เขา
อืมอืมอืม
ซึ่งเอาตรงๆคนที่เป็นเจ้าหนี้ทุกคนอ่ะ
ด้วยข้อเสนอ
เราต้องพูดเป็นสองฝ่ายคือทุกคนน่ะมันมีความอยู่ในใจอยู่แล้วแหละว่าตอ่นแรกก็ไม่ได้อยากให้หรอกแต่พอเอ้ยได้ดอกขนาดนี้ต้องเอาสักหน่อยละกัน
ใช
ก็เอาเงิ
แล้วยิ่งเป็นคนรู้จัก
ใช่ใช่
นทำงานอ่ะพูดง่าย
อย่ามาพูดว่าทำนาบนหลังคนไม่ได้เพราะตอนที่เราไปยืมเราก็พูดหว่านล้อมหลายอย่าง
ถูก
เราก็บอกว่าทำกับเราสิใช่ไหม
ๆอืม
อันนี้เราพูดถึงเรื่องอื่นเลยนะอย่าง
อืมอืม
ยกตัวอย่างบุโกะกับแม่สมมุติอย่างเงี้ย แม่ จะขอยืมเงินหน่อยหนูขอยืมเงินหน่อย
โอ้ยแม่ไม่ไหวแล้วแม่แก่แล้วลูกมายืมเงินแม่ได้ไงแล้วเงิน
เอางี้แม่หนูให้ดอกแม่เยอะเลย
อืม
เอาเท่าไหร่ล่ะ
หนูขอยืมสักล้านหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหนูให้ดอกเบี้ยสัก
ให้ 30%
30% แล้วกันร้อยละ 30
อ่า ก็ต้อง
เอาเลยไหมเดี๋ยวแม่โอนให้เลย
เห็นไหมเมื่อกี้ยังบอกไม่มีอยู่เลย
เออ เออและหนูไม่ใช่เอาเงินแม่มาธรรมดานะหนูจะเอาเงินแม่มาต่อยอดธุรกิจเดี๋ยวพอได้ปุ๊บก็รีบคืน
เออเลิศเอาได้แม่ไว้ใจลูกเพราะ
แล้วด้วยโปรไฟล์ด้วยนะ
เพราะเรารู้จักกัน
ว่าเราเป็นพี่น้องกัน
โปรไฟล์อ่ะ
เออ
มันพูดยากเรื่องเนี้ย
พูดยากก็ต้องไปนั่นแหละ ยังไงใช่
เอาตรงๆแล้วพอดูแชทปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะรู้เองแต่ว่าประเด็นคือทนายทั้งสองฝั่งเองนะเขาก็มั่นอกมั่นใจของเขา
รอดู
อืม
แต่เรื่องนี้เลยนะเงินวันไหนที่มันอยู่ในกระเป๋าเรามันคือเงินของเรา
ใช่
แต่มันกระเด้งออกจากกระเป๋าเราไปเมื่อไหร่แล้วก็มันเป็นเงินของคนอื่นทันที
ก็นี่ไง
แล้วคุณต้องทำใจไว้เลยอย่างน้อยๆเลย
นี่สำคัญ
50% ต้องคิดว่ากูไม่ได้คืนหรอก
ถูก
หนูเคยเจอนะแม่ แบบมีธุระด่วนคนสนิทเลย
แบบพูดไม่ออกเลยใช่ไหมจะไม่ให้ก็ดูแบบว่าใจดำ
แล้วโทรมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวขอยืมตังค์หน่อยนะอัพจะธุระสำคัญเลย
เออ เออเออเออ
เราก็คิดในใจว่าเต็มที่เรามีเท่านี้
เออ
ถึงเวลาแบบ เกินไปเยอะมากแบบ หลายแสนน่ะ
เออเออ
เราจุกอกบอกเฮ้ยไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ถ้าหลักหมื่นยังพอไหว
อืมอืมอืม อืมอืม
บางทียังรู้สึกแล้วถ้าเกิดเราคนสนิทมากๆเลยนะเอาไปเลยให้
ใช่ตัดปัญหา
หนูนะเจอมาแล้วหนูบอกว่าเอาไปเลยให้
ยืม100ให้10แล้วไม่ต้องมาคืนถือว่าให้ไป
แล้วก็เราสบายใจไม่ต้องมานั่งรอว่าวันไหนจะคืน
เพราะอะไรป่ะ ลูกรู้ไหมถ้าลูกให้ยืมแล้วก็จะเป็นเหมือนที่เป็นเหตุการณ์มันซ้ำๆคือ เขาจะซื้อเราด้วยเงินนั้นก็คือไม่เป็นเพื่อนเราไปเลย ซื้อการไม่เป็นเพื่อนทะเลาะกันไปเลยด้วยเงินจำนวนนั้นแค่นั้นจริง
แต่ถ้าเขาไม่คืนเราก็ต้องไม่เป็นเพื่อนกับเขา
ๆไม่หมายความว่าซื้อแบบซื้อการไม่เป็นเพื่อน
ซื้อใจเหรอ
เอาเงินนั้นน่ะแยกจากเราไปเลย
ทั้งที่รู้จักกันมาเป็น10 ปี
อ๋อ
เข้ามาแม่เนี่ยก็เคยโดนมาแล้วตอนนี้ทำงานใช่หลายคนมาคือ
ทุกคนแหละแม่ ทุกคนเข้าใจว่าเราใจดีแต่จริงๆแพทไม่ได้ใจดีนะ
สมัยก่อนอ่ะ โกรธตอนเราทำงานอ่ะได้เงินเดือนไม่เท่าไหร่อ่ะแต่มีรุ่นพี่มายืมเงินเรา30,000อ่ะเราไม่คิดเลยนะว่าเงิน30,000นั้นอ่ะมันจะเหมือนกับเขาจะยอมตัดขาดจากเราไปเลยทั้งที่สนิทกันมาก
โอ้ นั่นน่ะสิ นี่ไง
จริงก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันแบบว่าแบบว่าเนี่ยขอยืมหน่อยอะไรเงี้ยเราตัดสินใจว่าไงป่ะ
งงมาก
อ่ะพี่เอาไปเลยหนูให้ก้อนนี้ให้จำนวน
สมัยก่อนนะ ใช่
ก็ไม่ได้มีตังเราไม่ได้รวยนะแต่เราก็ให้เหตุผลว่าอ่ะสมัยก่อนอย่างเงี้ยพี่ก็เคยดูแลเรา
อืม
ให้โอกาสเราในหลายๆด้านอันนี้หนูถือว่าหนูตอบแทนพี่แล้วกันนะให้ไปเลยจบ
เหมือนกันเหมือนกันใช่
จบ
ต้องเป็นอย่างนี้
ก็ไม่ต้องถ้าเกิดสมมติว่าขอยืมนะ นั่งนับวันรออีกพี่นัดวันนี้ยังไม่ให้พี่จะคืนยังไงทวงเยอะๆก็จะอ้าวทำไมต้องจิกอ่ะเอ้า
อืม
นะ
เราตัดสินใจเลยว่า
กลายเป็นว่าเราเขินเนาะ
อืม
เราก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยแต่เราก็รู้สึกว่าอ่ะพี่ถือว่าตอบแทนพี่ไป
อืม
จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันนะ
ถูกถูกถูก
ค่ะ
ส่วนใหญ่เจ้าหนี้จะเขินเวลาทวงตังค์ไม่รู้เป็นไร
แต่ถ้าเราเอาเงินที่เขายืมเราไปซื้อความสุขให้กับคนเราแล้วก็ครอบครัวเรามันก็มีความสุขดีนะเธอ
อื
เข้าใจป่ะ
ม
แล้วเราทำมาหากินอ่ะทุกวันนี้เราต้องตื่นแหกขี้หูขี้ตาแต่เช้าวิ่งงานเธอกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่นอนแล้วฝนตกมาเป็นเงินล่ะเธอ
คิดซะว่าไอ้สิ่งที่เราเสียไปนะมันเป็นเวรกรรมเก่าเราคงไปเอาเขามา
ก็คิดอย่างนั้นแม่คิดมันก็สบายใจเนาะ
จบไป ทุกวันนี้ไม่มีเลยไม่เคยติดค้างไม่มีเวรกรรมใครเลยไม่เคยมีใครกล้ามายืมเงินเลยไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
ไม่มี ไม่กล้า
มีอยู่แล้วมันต้องมีคนที่ใจกล้าคนมันต้องมีคนที่แบบว่าไม่เจอเป็น10 ปีแต่ใจกล้ามายืมมันมีเธอ
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพขอบอกนิดนึง เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะชอบโทรมาแล้วบอกว่าจำเสียงเราไม่ได้เหรอ
หนูก็เคยเจอกูจำไม่ได้ค่ะหนูถามเลยว่า
เห็นไหม ก็จำไม่ได้ค่ะตัดสายเลย
หนูเธอถามเลยว่าเราเคยกินกันตอนไหนคะ
<laughs> แล้วมันจะเริ่มแล้วจำเสียงไม่ได้แล้วมันจะเริ่ม
จะกินกันตอนไหนคะ
ระวังให้ดี
ไม่เป็นไรค่ะส่งรูปของลับมาก่อนค่ะเดี๋ยวดูซิว่าจะใจจำได้ไหม
นี่ไง
คุณผู้ชม
ปิดสายหนีเลยค่ะ
อย่าไปงงอย่าไปงงกับคำว่าจำแหมเดี๋ยวนี้จำเสียงไม่ได้เลยโทร
ก็ล่าสุดไงอาม่าไงที่โดนหลอกไง อาม่าโทรมาบอกว่าเป็นหลานอาม่าละให้สุดทำบะหมี่เกี๊ยวไป
เออ ให้ไปทำมาหากินไป
จริง อาม่าไม่โดนหลอกนะหนูบอกเราต้องบอกคนที่บ้านเราว่าเวลาเจอมิจฉาชีพเราต้องทำตัวยังไง
อุ้ย เออ